สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ MESISE.COM นะครับวันนี้จะมาสอน การตัดต่อนะครับทำ show reel ง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมี footage นะครับที่เราได้ถ่ายทำ show reel นะครับ วันนี้ที่ทำ show reel เนี่ยจะเป็น show reel ของ เอ อาร์ Live นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า เอ อาร์ Live ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ เราจะเสนอมันออกมายังไงได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็ต้องไปหาโลโก้ของผมเองนะครับที่ เป็นของบริษัท ซี จี Polygon เดี๋ยวต้องไปตามหากันก่อนนะครับ ก็ มันอยู่กับพวกนี้นะครับ ลากใส่มา ยืมหัวมาหน่อยหนึ่ง อันนี้คือ show reel ตัวอื่น อ่า อันนี้ไม่มีต่างหาก ตัวนี้ละกัน มีชัวร์ๆอ่า ก็มีหัววิ่ง อ่า คราวนี้เราตัดตรงนี้นะครับ มันมี footage อยู่แล้ว เราจะตัดมันยังไง แล้วก็ลองขยับทีละเฟรมนะครับ step จนมัน fade มืดไปเราก็ตัด แล้วตัดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ Lasso Tool นะครับ กดตัว C ก็ได้ แล้วก็ตัด เราจะคลิกที่ชิ้นนี้นะครับ คลิกชิ้นอื่นก็กดตัว V V ก็คือ selection tool นะครับ กดทิ้งไป ชิ้นนี้พี่ผมไม่เอาเสียงแล้วกัน ส่วนโอ้นี่คอมคนละไซส์เลย ไซส์นั้นใหญ่มาก อันนี้เล็กกว่ากันตั้งเยอะนะครับ มีแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี แต่ว่าไซส์วิดีโอเก่ามันเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็จะย่อลงมา วิธีการย่อก็ง่ายๆครับ มาที่ หาเครื่องมือก่อน Effect Control นะครับ เลื่อนออกไว้นี่เลย Effect Control ก็มาที่นะครับ Motion นะครับ Scale นะครับ ย่อ Scale ลงมา ปรับให้มันพอดีที่สุด อ่า ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เราก็ได้แล้วครับ คราวนี้นะครับ บางคนนะครับทำ Premiere แล้วเครื่องช้า อยากให้ภาพเนี้ยมันตัดคุณตัดทอนคุณภาพลงมันจะได้ render ได้เร็วขึ้น เราแค่คลิกขวานะครับ Playback Resolution นะครับ จากถ้า Full เนี่ยคือสวยเลย นะครับ กับอีกสองอย่างคือ Playback คือเล่นอยู่กับหยุด คือตัวนี้ก็เป็น หนึ่งต่อสี่ คือหยาบ ถ้าผมปรับเป็น Full คือภาพก็จะคม นะครับ แต่บางทีมันจะหนักเกินไปจนเครื่องเราช้า render ไม่ไหว เพราะงานตัดต่อเนี่ยเราแค่ดูองค์ประกอบของภาพก็พอกับเนื้อเรื่อง ฉะนั้นปกติผมก็จะปรับเป็น หนึ่งต่อสี่ ไปเลย คือเล่นหยาบ หยุดก็หยาบ หรือหยุดเป็นชัดก็ได้นะครับ เช่นพอหยุดปุ๊บเป็นชัด ถ้าตอนเล่นอยู่เป็นหยาบ นี่ลอง test ดู เห็นไหมครับ หยาบ พอหยุดปุ๊บชัด คมกริบเล่นต่อหยาบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซี จี Polygon ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จบไป ผมก็ลองเริ่มไล่ก่อนซิ เอ๊ะ ไล่เหตุการณ์นะครับ เราจะโชว์ show reel ของเรายังไงดี แน่นอนเราก็ต้องโชว์จากตอนที่มันยังทำไม่เสร็จนะครับ อันดับแรก เราต้องหาภาพที่มัน โอเคที่สุดนะครับ หาภาพนี้มาใส่ยัดไว้เป็น เอ็ม โอ วี ภาพทั้งหมดที่ถ่ายจาก iPod กับ iPhone นะครับ ส่วนเสียงอันนี้ผมไม่เอาเลย ไม่ใช้เสียงเลย นะครับ เดี๋ยวขอใส่หูฟังก่อน นี่นะครับ ลองดู มันก็มีเสียงแต่เสียงมันไม่น่าฟังเท่าไหร่ จริงๆตัดทิ้งไปเลยดีกว่า นะครับ แล้วผมก็ลากเสียงที่เพลงที่ผมมีลงมาใส่ นี่นะ ขยับจอขึ้นไปหน่อย ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นให้ดีเนี่ย ปรับเป็นฟิตดีที่สุด ถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ก็จะมองไม่เห็น ปรับสักฟิต เอาให้พอดูเห็นภาพก็โอเคละ นะครับ เปิดตรงนี้มานะครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตรงนี้คลิกปุ๊บ ก็จะมีเสียงขึ้นมาให้เราเห็น save project อีกนะครับ ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันคราวนี้เพลงเนี่ย ถ้ามันจะขึ้นเนี่ย มันก็ควรต้องค่อยๆ fade ขึ้นมาเรื่อยๆ จากเบาๆเล่นขึ้นมาดัง คราวนี้เราจะ fade ยังไง เนี่ยกะเลยเนี่ย พอเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ วิ่งมาปุ๊บ เพลงจะค่อยๆดังขึ้นสู่จุดสูงสุดของเพลงที่จะดัง คือจุดนี้นะครับเราคลิกที่เพลงนะครับ แล้วกดตรงจุดตรงนี้นะครับ add remove keyframe นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จะมีจุดขึ้นมาเหมือนหมุดใน After Effects แล้วก็มาลาก นะลากมาตรงคีย์เริ่มต้นเลย ซูมเข้ามานะครับ กดจุดตรงนี้ เราได้จุดแล้วนะครับ เราเราได้จุดแล้ว แล้วลากมันดึงมาลง เห็นเป็นลบไหมครับ เครื่องหมายลบ เห็นตัวเลขที่ขยับอยู่ไหมครับ ถ้าดึงขึ้นคือดังขึ้น ดึงลงก็คือเนี่ยเงียบสุดๆเลย แล้วค่อยๆดังขึ้น ลองเทสดูใหม่ อ่า คราวนี้เราจะตัดภาพยังไงดี เราก็ต้องดูภาพ เอาเป็นว่า ผมขอหรี่เสียงอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมันตีกันมั่วซั่วไปหมด เราหามิกเซอร์ครับ มิกเซอร์ นี่ Audio Mixer นะครับ อันนี้อยู่ Audio ช่องที่ห้า หานะครับ Audio ช่องที่ห้า รีเสียงลง ดึงตรงนี้ลง ลอง play ใหม่นะครับ เบาลงเยอะ อันนี้คือผมเบาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะสอนเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน โอเค แล้วก็ดูก่อน โอเค footage นี้ใช้ได้นะครับ แต่เรามานั่งใส่ทั้ง ทั้งหมดนี้เลย ผมว่ามันไม่น่าสนใจนะครับ เราแค่หาสักท่อนท่อนหนึ่งก็พอ แล้วก็ใช้จังหวะเพลงในการเปลี่ยนภาพ ตรงนี้ครับดังตึง ตึงปุ๊บ เราตัดเลย ตัดแล้วก็ลบครึ่งหลังทิ้ง นะครับ ตัดแล้วลบครึ่งหลังทิ้ง หาภาพใหม่มาใส่ ภาพเหตุการณ์ต่อไป เอ มีไหมเอ่ย นั่งมองเหตุการณ์ก่อน ภาพนี้แล้วกันนะครับ ไอ้ภาพที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ยเราใส่แป๊บเดียวพอ หาจังหวะเพลงให้ได้นะครับ เนี่ยแค่นี้พอ สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีเพลงเสียงดังขึ้นมากระแทกหนึ่งจุด เราก็ใช้ในการเปลี่ยนภาพ มันจะได้ไม่ดูกระตุก อืม นี่ภาพของผมเองนะครับ อันนี้ แต่คราวนี้นะครับ โอ้ ลืมไปเลยหนึ่งสิ่งนะครับ สิ่งนี้สำคัญมาก คือภาพที่ใส่มาเนี่ยนะครับ มันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปนะครับ เราก็ต้อง มาที่ Effect Control นะครับ คลิกที่วิดีโอ มาที่ Effect Control มาที่ Motion แล้วย่อสเกลมันลง เอาให้พอดีหน่อย เช็คอันก่อนหน้าด้วย Motion ย่อมันลง นี่ Motion แล้วก็ย่อมันลง นี่ เห็นไหมครับ พอจะตรงกับจังหวะเพลงเนี่ย ภาพมันจะไหลไปโดยเราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ เห็นจังหวะเพลงตรงนี้ไหมครับ มันมีเสียงเด้งขึ้นมาแล้วก็ตัดมันซะ เอาให้ใกล้เคียงแล้วกัน อ่ะ จุดนี้ลบทิ้ง ลบทิ้งไป ตอนทึงๆเนี่ยตัดอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นการคุยกันระหว่างลูกค้ากับโปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็โอเคมาดูหน้างานจริงกันเลยดีกว่า ลอง test นะครับ หาผู้โชคดีที่เราไปแอบถ่ายมา แต่เราต้องดูนิดนึงนะครับ คนนี้เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขามาดูงานของเรา แต่เนี่ยไม่มีสาระอะไร เราก็ตัดทิ้งไปนะครับ เราต้องการช่วงที่เขา มาเล่นกิจกรรมกับงานของเราเลยว่าเขามายืนปุ๊บแล้วเกิดแอนิเมชันขึ้นมา แล้วก็ลองดูก่อน นะครับ ตัดโอเคพี่คนนี้เดินเข้ามาปุ๊บ เราก็ มีภาพเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ตัดแค่นี้พอ ทุกคนเห็นแล้วมีหีบองหีบอ้อยนะครับ แล้วก็ลองหาภาพตัวอื่นต่อไป ซิมีใครมาเล่นอีก นี่นะครับน้องที่ทันหน้าตา มันตกใจนะครับ เราคงจะต้องคัดวิดีโอนี้ ให้ได้ก่อน ถ้าหน้าน้องเขาไม่ไม่โอเคนะครับ เราก็ยังไม่ต้องใช้ อาจจะดู เยเกไปนิดนึง ลองดูอันอื่นสิ อ่า อันนี้ อันนี้ใช้ได้ เหมือนมีคนทำกิจกรรมร่วมอยู่ แต่ว่า น่าจะยังไม่เกี่ยวข้องกับวิดีโอเท่าไหร่ เนี่ยนี่อันนี้ก็ใช้ได้ มีคนเดินเข้ามา ปุ๊บหีบอ้อยเหมือนเดิม จริงๆผมว่าตัดอันนี้ทิ้งดีกว่า ที่เป็นพี่ผู้หญิงคนนี้มานะครับ เอาเป็นน้องคนนี้เดินเข้ามาก่อน มันจะได้รู้สึกว่า เออ เดินมา ตั้งใจเข้ามาเล่น นี่ แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งข้างหน้านะครับ ชิดการนี้เลยปุ๊บ นะมีการทำท่าดีใจครับ แล้วก็ตัดพอแล้ว หาภาพอื่นมาใส่แทน อ่ะ ลองไล่หาหาภาพ นะครับ เอาใหม่นะครับ ลองดูอีกสักอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัดก่อน นี่ เดินเข้ามาตัด ลองเลื่อน โอเค ลองต่อนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้ามาหีบอ้อยเหมือนกัน จริงๆอะทางให้ดีควรจะเป็นอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่หีบอ้อยนะครับ แต่ต้องการโชว์ว่า เฮ้ย ใครเดินเข้ามาก็เป็นขึ้นนะเว้ย แล้วเขาเดินออกนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไอ้ของเรามันดีจริง ลองดูภาพอื่นบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นภาพที่ดีมาก คือภาพที่ทุกคนเฮฮานะครับ เป็นภาพที่คนจะมาใส่ในงาน นี่ครับ สังเกตจังหวะเพลงนะครับ ตรงนี้ดังพอดีเราก็ตัดทิ้ง อย่าไปใส่เยอะครับ มันเยินเยอะ อืม นี่อ้อยโตนะครับ เป็นแอนิเมชัน นี่ถึงพอดีถึงเราก็ตัด เราจะเก็บภาพนี้ไว้ใช้อีกงานหน้า เช่นมีรถไอ้ที่วิ่งเข้ามา เราตัดไปก่อน แต่ถ้าเราวิ่งยาวเลยเนี่ย ผมว่าบางทีมันอาจจะน่าเบื่อ แต่ต้อง ไปหาวิดีโออื่นมาแทรกบ้าง มุมอื่นๆ คนอื่นๆนะครับ อืม ช่วงนี้ยืดหน่อย แล้วก็สลับภาพบ้างนะครับ สลับภาพ อันนี้โอเคเก็บไว้ก่อน ภาพอื่นมาแทรกๆบ้าง ตัดสลับเหตุการณ์บ้างนะครับกันกันเบื่อ ถึงถึงเราก็ตัดเลยพอแล้วรู้แล้วมีเหตุการณ์อื่นเกิดขึ้น แล้วก็เอาตอนที่ รถอ้อยครับรถอ้อยโต วีเนสเหมือนกันเราก็ไม่เอา แล้วก็เอาตอนอื่นแทน ตัดทิ้ง ทำใหม่ สองคนนี้เป็นหน้าม้านะครับ พอลงปุ๊บเราก็ตัดไปเลยตัดชึบ ภาพเหตุการณ์สนุกสนุกของน้องผู้ชายคนนี้นะครับ ยังไม่ตัดวิดีโอนะครับเลยมองไม่เห็น นะช่วงนี้กำลังดีนะครับนี่ เขาอยู่ใต้หลังคาเดียวกันแล้วแล้วก็ตัดซะ บางเหตุการณ์มีการตัดสลับกันบ้างนะครับเช่นน้องคนนี้เขายืนด้านด้านนอกเราก็ไปหาภาพด้านนอกก่อนซิเอ ตรงไหนมันแทรกได้บ้าง ช่วงนี้กำลังเฮฮาอยู่เอาภาพ กลุ่มนี้นะครับเลื่อนออกมา ภาพน้องคนนี้ใส่เข้าไปแทน ตัด action อย่างเดียวไปเลย แค่นี้พอ จังหวะเพลงคุมไว้แล้วก็ จำวิดีโอวางไว้เหมือนเดิม ดูจังหวะเพลงดีๆนะครับ นี่จังหวะเพลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนภาพเลย อืมโอเคเห็นภาพแล้วนะครับ ไอ้น้ำตาลพริกผลเนี่ยเขาจะกระเด็นวิ่งเข้ามาหาจอใช่ไหมครับ แล้วก็เฟดจบไปเลย จบ อืมตัดแค่นี้จบเลย พอ แล้วก็ไป copy ข้างหน้ามาแปะข้างหลังต่อ เดี๋ยวเขาไม่รู้นะครับว่าเราคือใคร อืม แน่นอนครับเสียงเราก็ต้องตัด เฟดลง เฟดลงซะ เฟดลง ปึ๊บ add จุด add จุดแล้วก็ดึงลง หรือการ add เสียงอีกวิธีหนึ่งอ้าวแม่งกดผิดเลย การ add เสียงอีกวิธีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวขอคลิกก่อนแล้วกด delete ได้คลิกที่จุดแล้วกด delete คราวนี้เราวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะเฟดลงก่อนนะครับแล้วมาเปิดที่ volume นะครับ เปิดเปิดที่ volume นะครับมันจะอยู่ตรงเวลาของ วิดีโอไอ้ของเสียงอันนี้อยู่แล้วเราก็แค่เปิด level ตรงนี้นะครับขึ้นมาตรง Effect Control เราก็กด add key ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่จุดนี้ เราก็กด add key เห็นไหมครับจุดเกิดขึ้น ตัวนี้ก็มีจุดเหมือนกัน นะครับแต่คราวนี้เราใช้พอ add key ตรงนี้ปุ๊บเราก็ดึงตรงนี้นะครับพิมพ์เลยลบหกสิบ มันคงไม่ได้ยินหรอกนะครับ เงียบนะครับก็จบจบไงแค่นี้เองง่ายๆตัดต่อ SHOW REEL แล้วก็หาเพลงเอฟเฟกต์ประกอบนิดหน่อย โอเคนะครับตอนนี้เราได้เสียงแล้วนะครับเราก็ลากเข้ามาวาง เสียงนี้ก็ทำอะไรนะครับ ดูจากโลโก้นะครับ มันจะมีวุบขึ้นมานี่แล้วก็ไปหาเสียงประกอบมา ถ้าวางตรงนี้มันทับ layer เสียงแล้วก็ลากลงมาข้างล่างแถบดำๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่าเสียงก็มาแล้ว แล้วก็วางลงไปอ่าเสียงก็มาทับ layer นั้นแล้ว แล้วก็กะให้ช่วงเวลาของเสียงนะครับเลื่อนมาตรงกับตรงเส้นสีแดง ลองดูเอฟเฟกต์ใหม่ เห็นไหมครับ อ่าเจ๋งเลย ข้างหน้าก็เช่นเดียวกัน แล้วก็วางไว้ ปั๊บ ง่ายๆ แล้วก็กลับไปที่ Audio Mixer นะครับปรับให้เป็นปกติ เป็นศูนย์ ดูทั้งเรื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม คราวนี้เราต้องมานั่งตามเก็บวิดีโอนะครับ ที่ยังไม่ได้ย่อ ก็ มาที่ Effect Control ไหนว่า นี่ Effect Control ก็คลิกที่วิดีโอแล้วก็ย่อย่อ มีวิดีโอใหญ่กว่า footage ก็ดีอย่างเงี้ยนะครับ คือเราจะไม่ต้อง เห็นทั้งหมด นะ เห็นแค่บางส่วนก็ได้ โอเค แล้วก็นั่งไล่เก็บครับ <coughs> อันไหนโอเคแล้วเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ อันนี้อยากเลื่อนก็เลื่อนได้เลย เพราะบางทีเนี่ยเราต้องการแค่โชว์ภาพบนจอนี้ องค์ประกอบทั้งภาพเนี่ยมันอาจจะไม่สวยตามที่เราต้องการ นะครับ เราก็วางแค่ตำแหน่งที่เราต้องการ มี footage ใหญ่กว่ามันก็ดี ย่อ อันนี้ย่อลงหน่อย ปึ๊บ ซูมออกหน่อยสิ ออกได้แต่แรกไปนะครับ ภาพนี้ดูค่อนข้างอึดอัดนะครับ เพราะว่ามันดู คับแคบเหลือเกิน แล้วซูมออก โอเค อันนี้ก็ อาจจะซูมออกด้วย ก็วางให้มันดูองค์ประกอบดีๆหน่อยนะครับ ไม่ให้หลุดจอสักเท่าไหร่ อยู่กลางๆหน่อย แล้วก็เยื้องมาทางนี้นิดนึง เยื้องซ้ายนะครับ เพราะว่าภาพหนักทางซ้าย โอเค ลองดูอีกรอบหนึ่ง โอเค คราวนี้ก็มาเก็บรายละเอียดยิบย่อยกันนะครับ ก็มาที่ Effect นะครับ Video Transition นะครับ ก็คือการ fade ภาพเข้าหากัน คราวนี้เราก็จะใช้การ Dissolve นะครับ Dissolve Dissolve ผมจะใช้ Dissolve นะ เพราะว่ามันสวยดีนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Dip to Black นะครับ ก็คือ fade ดำ ลองดูนะครับ แต่แม่ง มันไม่ค่อยดีนะ ลองดูก่อน ต้องการ fade ตรงกลางเข้าหากัน แต่คราวนี้มัน fade ข้างเดียวซะนี่ แล้วก็หดสั้นๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันเอาภาพ footage ของข้างเนี้ยมาต่อกับมัน ทำให้เกิดปัญหานะครับ ฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้ เราดู dissolve เลยอะ dissolve ก็ข้างเดียวอีก เนี่ย มัน fade อย่างเงี้ย มันก็ทุเรศนะครับ ทางที่จะแก้คือต้อง หด ทางนี้เข้า หดเข้านะครับ หดเข้า เดี๋ยวต้อง fade ดำใช่ไหม แล้วก็หดเข้าไป ดึงชิดข้างนี้นะครับ นี่ข้างหน้าแหว่งก็เป็นพื้นที่ดำธรรมดา แล้วก็ dip to black ไปใส่ไป หดสั้นๆหน่อย มันจะได้ fade ลงดำแล้วขึ้นภาพนี้ได้นะครับ ก็คือ มันจะ fade ลงสีดำปึ๊บ แล้วก็ขึ้นเป็นภาพนี้ dip to black ก็คือเป็นสีดำ dip to white ก็เป็นสีขาว อย่างนี้นะครับ แต่เราเปิดมาดำแล้ว ก็ให้มันดำตลอดไปแล้วกัน ส่วนปกติทั่วๆไปก็ไม่น่ามี dissolve แล้วครับ ถ้าใช้ทีก็ตอนจบแล้วกัน เป็น dip to black นะครับ แล้วก็ยืดเนี่ย ลองลองยืดดูนะครับ ยืดถึงขนาดนี้เลย นะครับ ที่เกิดอะไรขึ้น อ่า นะครับ ลองดูใหม่นะครับ เราจะปรับได้ก็ได้นะครับ เช่น fade อย่างละครึ่งครึ่งนะครับ fade อย่างละครึ่งครึ่ง คลิกแค่ตัวเอฟเฟกต์นี้นะครับ center คือ อย่างละครึ่ง หรือว่า fade จากอันจบนะครับ end at cut ก็คือของตัวนี้ fade เข้าไปหาตัวนี้นะครับ ลองดู อยากให้มันสั้นลงนานไป โห fade โคตรนานเลยก็หดเข้ามา อ่าฉะนั้นเราลองปรับข้างหน้าซิเอ๊ะ ตรงนี้เป็นยังไงแต่ที่สอนอย่างนี้เพราะว่าอยากให้มีวิธีการที่หลากหลายในการที่จะตัดนะครับ หรือว่าจะลอง เฟดตรงไหนอีก คือตรงนี้สองกระบวนการเนี่ยอันนี้ช่วงนี้กับอันนี้นะครับเป็นคนละกระบวนการอันนี้คือกระบวนการในการติดตั้งอันนี้คือกระบวนการในการเล่นแล้ว เราใช้สีขาวนะครับเฟด เฟดแม่งหากันเลยคือขั้นใช้การเฟดเป็นการขั้นนะครับ ขึ้นอิริยาบถใหม่ คือผมไม่ค่อยแนะนำเอฟเฟกต์อย่างอื่นนะเพราะว่ามันดู พูดตรงๆว่ามันจะค่อนข้างดูเสียวๆไงพวก motion flip ไป flip มาลองลองใส่ดูก็ได้ ว่ามันค่อนข้างไปทางทุเรศเลยครับ เนี่ยผมว่า cut อย่างนี้ดีกว่า สวยกว่านะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ตัด show reel เสร็จนะครับภายใน ยี่สิบหก นาที นะครับส่วนวิธีการ Export ก็ง่ายๆนะครับกดมาที่ Start นะครับ Export นะครับ Media หรือ Ctrl M ก็ได้ นะครับเราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมาก็ถามว่าคุณต้องการเอาไว้ไหนนะครับเป็น เอ วี ไอ ไหมผมก็ไม่ชอบเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาผมชอบเลือก Match Sequence Setting คือ ตรงกับที่กูเซตนะครับแผงง่ายๆ แล้วก็เลือกที่อยู่จะเอาไว้ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ใส่ไว้ในแอป Mapping แล้วกัน ถ้าเป็น เอ อาร์ Live นี่ by ซี จี Polygon Save แล้วก็ Export แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ไฟล์นี้ออกไปใช้งานแล้ว เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียว ก็ลองติดตามคลิปต่อๆไปแล้วกันครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ